สำหรับคนที่เกิดวันอังคาร ในเรื่องของการงาน ถือว่าการงานไปได้เรื่อยๆ ยังทำงานแบบสบายใจอยู่ ไม่ได้รู้สึกเครียดหรือวิตกกังวลอะไรมาก สามารถพัฒนางานแบบค่อยเป็นค่อยไปได้ ถ้าถามว่าทำงานที่เดิมดีไหม ตอบว่ายังทำได้อยู่นะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะพัฒนา มีโอกาสที่จะก้าวหน้าไปตามลำดับ คนที่ทำธุรกิจมีกิจการส่วนตัว ช่วงนี้สามารถเดินหน้าต่อไปได้เรื่อยๆ แบบค่อยเป็นค่อยไปค่ะ แต่ก็มีความมั่นคงอยู่พอสมควรนะคะ การเงินอาจจะไม่คล่องตัวเท่าที่ควร อาจจะต้องประหยัดนะคะ ระมัดระวังเรื่องของการใช้จ่ายเงินให้มาก อย่าเสียเงินไปกับของฟุ่มเฟือย หากจะลงทุนทำสิ่งใดในตอนนี้ ให้ระงับไว้ก่อนนะคะ เพราะไม่ใช่ช่วงเวลาที่เหมาะสมในการลงทุนทำอะไร กรณีถ้ามีคนเข้ามาขอหยิบยืมเงิน มาดราม่าใส่ให้ใจแข็งไว้นะคะ เพราะมีโอกาสหนี้สูญมีสูงมากค่ะ ความรักสำหรับคนมีคู่ ให้ระวังการกระทบกระทั่ง การมีปากเสียง การตัดสินใจที่ผิดพลาด การใช้อารมณ์เข้าปะทะกัน ถ้าใครรู้ตัวเองว่าเป็นคนอารมณ์ร้อน คุณต้องลดดีกรีความร้อนแรงลงมาให้มากๆนะคะ ใช้เหตุผลให้มากขึ้น ใช้อารมณ์ให้น้อยลง จะพูดจะทำอะไรลงไปขอให้มีสติ คิดถึงผลที่จะตามมาก่อนนะคะ ความรักสำหรับคนโสด อาจจะยังไม่ได้เจอใครที่เหมาะสมกับเรานะคะ เพราะถ้ามีก็อาจจะไม่ใช่คู่ที่อยู่ด้วยกันแล้วสบายใจนัก อาจจะเป็นคู่ที่อยู่ด้วยแล้วเรารู้สึกร้อนใจ ต้องมีเรื่องตื่นเต้น มีเรื่องต้องแก้ไข ต้องว้าวุ่นใจอยู่ตลอด ส่วนใครที่เพิ่งเริ่มคบหาเริ่มพูดคุยกัน ก็ต้องระวังเรื่องของการใช้อารมณ์ให้มากๆนะคะ อย่ายึดถือความคิดของตัวเองเป็นใหญ่ มีอะไรยอมกันได้ก็ขอให้ยอมกันค่ะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพ ให้ระวังในเรื่องของช่องปาก แล้วก็ในเรื่องของอาการร้อนใน อาการไอ แม้กระทั่งการเจ็บคอ แล้วส่วนใครที่มีปัญหาในเรื่องของการได้ยินอยู่แล้ว เช่น หูอื้อ ช่วงนี้ล่ะค่ะ โรคเก่าๆ มันจะกลับมากำเริบอีกครั้งหนึ่งนะคะ โชคลาภ โชคจะมาจากเลขทะเบียนรถนะคะ หรือคนใกล้ตัว เลขนำโชคของคุณคือเลข 4 และเลข 0 ค่ะ